กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขอชี้แจงแถลงไข ฝากตัวฝากใจช่วยจำให้ขึ้นใจ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี วันนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มีผู้มาติดต่อราชการจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่ ราย เพื่อขอรับบริการในด้านต่างๆ ได้แก่ ส่งเอกสาร ปรึกษาข้อกฎหมาย และยื่นคำร้องทุกข์ สำหรับสถานการณ์ด้านคุ้มครองแรงงาน มีลูกจ้างมายื่นคำร้องจำนวน สิบเอ็ด ราย เป็นเงินจำนวน สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ให้ได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน หก ราย เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ในส่วนของการตรวจสถานประกอบกิจการ เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เข้าตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจำนวนหนึ่งแห่ง ประเภทกิจการก่อสร้าง มีลูกจ้างรวม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สินตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายไพโรจน์พันธคาร นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่มอบของขวัญและอุปกรณ์เพื่อการศึกษาให้แก่เด็กเล็ก ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนนวนคร อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายอาภรณ์สังขวัฒนะ ผู้อำนวยการศูนย์เป็นผู้แทนรับมอบ โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ดูแลให้การศึกษาเด็กเล็ก ซึ่งเป็นบุตรของลูกจ้างในสถานประกอบกิจการต่างๆในนวนคร และพื้นที่ใกล้เคียง ปัจจุบันมีเด็กเล็กในการดูแลประมาณ แปดสิบ คน สำหรับของขวัญและอุปกรณ์การศึกษาที่นำมามอบนั้น มาจากความร่วมมือของสถานประกอบกิจการต่างๆในจังหวัดปทุมธานี เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี และการมีส่วนร่วมพัฒนาเด็กเล็กและเยาวชน และทั้งหมดนี้เป็นผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีนะคะ สวัสดีค่ะ สสค.ปทุมธานี คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน